สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดูตำบลกำแพงดินนะครับแต่เราอาจจะไปไม่ทั่วตำบลนะครับ เอ่อนี่เราก็มากับจักรยาน
อี พี สองนะครับ
คันนี้ครับ
นี่ครับ โอเว่นครับ อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
ครับวันนี้เราก็จะพาไปดูเรือกับ
หลวงพ่อขาว
พระ ครับไป ไปกันเลย
เราไปดู เรือก่อนนะครับ
ตอนนี้ฝนก็เริ่ม
โอ้ฝนเริ่มตกแล้วครับดูครับ
โปรยปลายแล้วครับและตอนนี้ก็ลืมบอกไปว่าเป็น อี พี สองนะครับ
อี พี สองนะครับ
ใครสนใจ โดเนทครับ
เบอร์ใต้คลิปครับ
เบอร์เราจะทิ้งไว้ใต้คลิปครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง วี พี เอฟ เอฟ ช่องสีน้ำเงิน
ครับ นี่ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นฉัตรนะเป็นฉัตรที่เขาใช้บวงสรวง
นี่ครับ
บวงสรวงเรือครับ
ฉัตรบวงสรวงครับ นี่ครับเรือครับ
เป็นเรือห้าพี่น้องครับ
หาพี่น้องครับ เรือลำแรกเลยครับ นี่ครับดูครับดูชื่อเลยนะครับ
ลำแรกต้องเป็นพายงามนะครับ
นี่ครับ
เห็นไหมครับ
ลำแรกครับ พายงามนะครับ นี่ครับ
ไม่แน่ใจว่าพายงามจะเป็นลำแรกหรือเปล่าครับ
ครับแต่ว่าเราเรียงลำเลยนะครับ อันนี้ก็ ลำแรกครับพายแก้วครับนี่ครับพายแก้ว
เราไม่รู้เรือลำไหนขึ้นมาก่อนครับ
นี่ครับ
ทางนี้ครับมาดูพายงามด้วยครับ
พายงามครับ
อันนี้ก็เป็น
นี่ครับพายงามครับ
อันนี้เรือกิ่งสีพายครับพายแก้วเนี่ย
นี่ครับ น่าจะ
ต้องนับก่อนนะครับ
สามสิบครับ
ประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบ
เพราะเราก็ไม่รู้แน่ชัดนะ
ไม่รู้แน่ใช่ครับ
หรือว่าไม่แน่ก็อาจจะเป็นห้าสิบก็ได้ครับ
ครับ นี่ครับ พายแก้ว
พายงาม พายงามครับอันนี้อันนั้นพายแก้วอันนี้พายงามครับ
เอ้ย อันนี้พายงามนี่ครับ
อันนี้เป็นประดู่ทองครับ
ไม่ใช่ประดูทองครับนี่คือ
พอพระครูศรีครับ
พรพระครูศรีนะครับแต่ว่าที่เขาติดว่าเป็นประดูทองก็คือประดูทองพายให้นะครับเพราะว่าวัดวัดเราก็ไปพายเรือพายงาพายแก้วหมดแล้วนะครับ
ครับแล้วก็ทางนี้เป็นเพชรประกายมาศครับ
ก็เลยต้อง นี่ก็นี่ครับ เพชรประกายมาศครับ
แต่พรพระครูศรีนี่เป็นเรือลำใหม่ครับทำขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ครับเพชรสยาม
นี่ครับ
เป็นเรือแบบ
นี่ครับเรือจำ
ตัวยงเลยครับ
เรือตัวยงของเราเลยนะครับนี่ครับเพชรสยามครับ
ไปครับ
ก็จะไม่ได้สักชื่อแบบนี้นะเพราะว่า นี่ก็ตาน่าจะเต็มตรงนี้เลยครับ ก็ประธานไฟด้วย
เมื่อก่อนไม่ใช่ป้ายอย่างนี้นะครับ
ครับเมื่อก่อนไม่ใช่ภาพเป็น
ไปครับ
เขาเขาแกะสลักเลยนะครับ
เมื่อก่อนเขาเป็นไม้แกะสลักโดยเฉพาะ
ไม้แกะสลักเลยนะครับ
นะครับ
ก็จะไปดูครับ
ต่อไปเราก็ไปดูหลวงพ่อขาวครับ
หลงไปดูหลวงพ่อขาวไปครับ
หลวงพ่อขาว
วัดกำแพงดินนะครับ หลวงพ่อขาววัดกำแพงดินนะครับ นี่ครับก็จะมี
อันนี้เป็นศาลา
ตรงนี้ครับเป็น
ให้อาหารปลา
ศาลาเลี้ยงปลาครับ
เราก็เหนื่อยไปมากแล้วนะ
เหนื่อยมากแล้วครับเพราะว่าถ่ายหลายเทคมากเลยครับ
อันนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับ
อี พี สองย้ำครับ P อี พี สองครับย้ำครับ อี พี สองครับ
พอแล้วครับ
โอเคครับ ไปครับ
เพราะว่าคือเมื่อกี้มัน ยังไงครับ ฝนมันตกหนักครับ
ฝนตกหนักครับก็
เราก็เลยถ่ายไม่ได้แต่เราก็ต้องมาถ่าย อี พี สองครับ
ก็เลยตัดแบบตัดโดยที่แบบไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดคลิป
ไม่ได้ปิดคลิปนะครับขอก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ดูครับ
รู้ไหมครับทำไมเราไม่เอาคลิปต่อกัน
ครับ
เพราะว่า มันยากครับ
ยากในการตัดต่อ
มันอ่านไม่ยากนะครับแต่คือมันยังไงครับมันลำบากครับ
ผม เป็นเด็กอยู่ครับก็เลยน่าจะตัดต่ออะไรยากหน่อยครับสำหรับเด็กนี่แหละครับ
คือเราก็ไม่มีคอมด้วยแหละครับ
ไม่มีคอมตัดในโทรศัพท์เครื่องเดียวเลยครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าตัดในโทรศัพท์มันก็ยังไงอยู่นะครับ
โอ้โหครับ
ทางกันดารนะ
เรียบร้อย ทำทางอุบาทครับแล้วก็ไม่บอกผมด้วยครับว่าจะลงหลุมครับอือหือให้กูโอ้ย
เป็นไรครับ
เจ็บตูด
เจ็บก้นครับ
เดี๋ยว
ก็คือ เราก็คือแบบ ในโทรศัพท์มันตัดต่อได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
คุณภาพอาจจะไม่ดีนะครับ นี่ก็คือศาลาการประเรียนเก่านะครับ
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นหลวงพ่อปากแดงครับ
หลวงพ่อป่าแดงนะครับ
องค์ทองครับแต่เราขอไม่เข้าไปดูดีกว่าครับเพราะมันมืดแล้ว
มันมืดแล้วนะครับอาจจะไม่เห็นครับนี่ครับมาดูหลวงพ่อขาวครับ
เราต้องไปดูข้างหน้าครับ ทีนี้เราก็ต้องรีบเข้าแล้วเราก็ต้องรีบออกอะครับ
นี่ครับ หลวงพ่อขาวองค์เบ้อเร่อเลยนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้ก็คือทำใหม่นะครับและไปดูหลวงพ่อปากแดงครับตรงนู้น ไม่ต้องขึ้นไปครับไม่ต้องถึงกับขึ้น
นั่นครับ
ซูมก็ได้ครับ
นี่ครับ
ไปครับ
ก็ เห็นเท่า
สวยงามนะครับ
ที่พอควรนะครับ
ไปครับไปเราไปกันเลย
ต่อไปครับอันนี้ก็ที่เก็บอะไรเขาเรียกว่า
อัฐิ
อัฐินะครับ
แต่เราไม่อยู่นานนะครับ
ไปนี่ดิทางนี้ดิ
ไปทางนี้ดีกว่าเพราะเราต้องไปดูหลวงพ่อพม่าเนี่ย อืมอาสนะ
ลงหลุมเก่าด้วยนะครับ ไปดิ
อยู่นานไม่ได้ครับ
น่าสงสารครับ
เพราะเราก็กลัว
น่าสงสารตัวเองครับกลัวมากเลยครับตอนนี้ กลัวครับกลัว
ต้องรีบครับ
บอกด้วยนะครับถ้าเจอหลุม อย่าผมต้องเจ็บปวด
หลุมครับหลุมหลุมครับหลุมหลุมหลุม
เบาหน่อยก็ดีครับ หลุมที่ทำให้ผมเจ็บตูดนะครับ ไปครับ
ทางนี้เขาก็ปรับปรุงเขากำลังจะปรับปรุงใหม่ครับ
กำลังจะปรับนะ แต่ก็ ไม่แน่ครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยครับ ถ่ายคลิปในจักรยานก็ไปทั่วตำบลก็เหนื่อยครับ
ถ้าเรามีรถดีๆสักหน่อย
มีจักรยานสองคันก็คือแบบ ไปได้ไวเลยนะครับ มีที่ตั้งกล้องอันนึง
เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ครับ
เอ้ยบ้านผมมีไม้เซลฟี่ เอาไหม
จะจะมาใช้ไหมครับ
เอามาครับ
เอาคลิปหน้าก่อนดีกว่าครับนะ
ครับคลิปหน้าก็เป็นคลิปนะ
เราก็จะพาไปดูวัด
พาไปดูวัดอะไรใหม่นะครับ
วัดใหม่ๆวัด
หรือมัน
อาจเป็นวัดวังประทู
ครับ
เราก็จะใช้มอไซค์
มอไซค์ไปเลยนะครับวัดวังประทูครับ
อย่างนี้มันคือมันใกล้ๆเลยครับ
มันใกล้ๆครับก็เลย มอไซค์ก็ยางแตกด้วยครับ
อันนั้นก็เป็นวัดกำแพงดินครับ
นี่ครับวัดกำแพงนี้ครับ
อันนี้เป็นวัดกำแพงดินครับอันนั้นเป็นวัดศรีสัทธาราม
อันนี้วัดกำแพงดินนะครับ วัดสี่ครับ
อย่า วัดสีจะเป็นสีขาวนะครับ
วัดศรีสัทธารามจะเป็นโบสถ์จระเข้นะครับก็พาไปดูมาแล้วครับเมื่อ อี พี หนึ่งครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ
โอ้ทำไมทางนี้มันถึงสั่นจังเลยครับ อันนั้นก็เป็นวัววัดนะครับซูม
ทางนี้ นู่นครับงัวครับ นู่นครับเห็นไหมครับกล้องอาจจะสั่นเลยนะครับ
เพราะว่า
ครับเห็นไหมครับ
เพราะว่ารถมันยังไงไม่รู้ครับ เราก็จะไปด้วยครับ
นี่ครับโอ้โหครับ
อะไรครับ
เออเออเหม็นตดครับ
อะไร
หยอกครับ
รถเกินสั่นมากเลยครับ
สั่นครับ
อันนี้เป็นหอกอง
หอกองครับ
เป็นหอกองใหม่ครับ
หอกองใหม่นะครับ
อือสุดอะ อันนี้ก็เป็น ศาลา
การปาเรียนนะครับ
ใหม่ครับ
เอาก็พาไปดูวันเก่านะครับที่ที่มีหลวงพ่อป่าแดงอยู่นะครับ
ไปไหนพี่เนท
นี่เด็กวัดนะครับเด็กวัดครับ
ผู้ใหญ่วัดครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ โบสถ์ใหม่
นี่ครับ โบสถ์ครับโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ใหม่นะครับเขาเพิ่งสร้างครับ
ก็ตรงนั้นจะมีบ่อน้ำเดี๋ยวเราก็จะพามาดูใหม่ในคลิปหน้านะ
อืมพาไปดูใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้พาเขาทำทำทำอะไรนะ
เขาทำวัดเย็นครับ
ตอนนี้พระกำลังทำวัดเย็นนะครับ
เราก็จะขอไม่รบกวนดีกว่าครับส่องเข้าไปในโบสถ์หน่อยครับซูม
ขอไม่รบกวนนะ นี่ครับ ปั๊บ ไปดูหลวงพ่อ
ปากแดง
หลวงพ่อพม่าครับ
หลวงพ่อหยกเขา ชื่อเต็มๆก็คือหลวงพ่อหยกขาวนะครับ
หลวงพ่อหยกขาวนะครับ
อันนี้กำลังก่อสร้างครับ
กำลังสร้างโบสถ์ครับ
เข้าไปดูหน่อยไหมครับ เข้าไปดูเลย
เดินเข้าไปได้เหรอครับ
ก็น่าจะได้ครับ ลองเข้าไปดูก่อน
ไปครับ ได้จริงๆเหรอ
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาตนะครับ
เขาอาจจะเอากองยางมาแก้บนหรืออะไร
น่าจะมาแก้บนครับขึ้นมาด้วยกันสิครับ
ไม่ร้อนหรอกครับ
นี่ครับ ขึ้นไปเลยนะ
ครับ เข้าไปดูได้
ถอดเท้าก่อนนะครับ ขึ้นมาเลยครับ ก็ขึ้นมาดูครับขออนุญาตเข้าหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็กำลังสร้างนะครับก็ ไหว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไหว้ มากราบไหว้มากราบไหว้แล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรนะครับ ก็แล้วก็มากราบไหว้ที่วัดกำแพงดินนะครับ
ไปรับมาจากจังหวัดแม่สอดเลยนะครับ เป็นหยกพม่าครับ
ไป รับรับมาจากแม่สอดเลยนะครับ
หยกพม่าโดยแท้จริงครับ
หยกพม่าแบบ ทำมาจากพม่า จริงๆเลยนะครับ
เป็นของประเทศพม่านะครับ
ของประเทศพม่าเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ครับ เป็นพระธรรมจักร เดี๋ยวถือ
น่าจะปูนะครับ ไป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 ทำจากปูนะครับ
อันนี้เป็นตลาดครับ
เป็นพวกตลาดนะครับอันนี้ก็เนี่ยครับทางเข้าครับ
มาเลยครับ อันนี้เราก็ เอ่ออันนี้เราก็
นะครับ นี่ครับก็
วันนี้เราก็พามาดูแล้วนะครับ
พามาดูนะครับ
หน้าเราก็จะพามาแบบเปิดกว้างกว่านี้ ตัวนี้มันเย็นมากแล้วครับ
มันเย็นมากนะครับก็
เสาร์อาทิตย์หน้าก็ประมาณกลางวันนะครับ
ครับ ประมาณสักเที่ยงครับ
ครับ
นี่ครับ ถึงจุด มาแล้วครับที่ว่าเราจะมากำแพงดินนะครับเราก็ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายรูปครับ ครับรีบปิดคลิปครับไม่งั้นผมจะโดนรถชนครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง ที โอ เอ็ม เจ็ดไป Channel นะครับ
แล้วก็ วี ไอ พี เอฟ เอฟ ด้วยนะครับ
ช่องสวัสดี สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ